ผมมื้อนี้ขออนุญาตบ่ให้พ้อหน้าเด้อครับเด้อเพราะว่าผม มาเฮ็ดงานครับอยู่ในชุดพนักงานครับผมมันบ่เหมาะสมนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งหยังครับผม เป็นคลิปสั้นๆครับผมคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆครับผมโอ้พ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับเห็ดปวกไก่น้อย มันเกิดในพื้นที่โรงงานครับผม นี่ครับผม เห็ดปวกไก่น้อยครับผม ก็บ่หลายปานใดครับผม ก็ถือว่ามีอยู่ครับผม คันสิเก็บแกงก็ พอได้แกงน้อยๆนี่นะครับ นี่ครับพุ่นข้างในครับเห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง นั่นครับ โอ้บักใหญ่คือกันข้างใน ขยับมาข้างนอกอีกครับผม นี่เด้อครับเด้อ เป็นขาวๆเลยครับ ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผมขออนุญาตหลายๆมื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆ นี่ครับ งามอยู่ครับแต่ว่าผมบ่เก็บเด้อครับเด้อ ผมบ่เก็บดอกแต่ว่าผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่า มาเฮ็ดงานก็มาพ้อเห็ดนะครับ บ่ได้ไปขี้เด้อครับเด้อบ่ได้ไปขี้พ้อเห็ดเด้อครับเด้อ เป็นคลิปสั้นๆครับ บนครับอีกกลุ่มหนึ่งครับผม ขาวจากภาคอยู่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยครับผม เห็ดโคนน้อยหรือเห็ดปวกไก่น้อยนะครับบ้านเฮา นี่ครับ งามอยู่ครับแต่ว่า คือว่าล่ะครับมาเฮ็ดงานก็เลย สิบ่เก็บเด้อครับเด้อเอาไปจังซี่ละ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมลูกอีสานพรานจำเป็น เริ่มเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับพี่ แต่ก่อนหน้านั้น คลิปก่อนๆ เนี่ย คลิปก่อนๆ มันเกิดอยู่นี่ครับผมเนี่ย คลิปก่อนๆ เนี่ย มันเกิดอยู่ในโพนนี่แหละครับ ในพุ่มไม้นี่แหละ พุ่มนี่แหละ คลิปก่อนๆ มันเกิดอยู่นี่ แต่ว่ามันในปีนี้แหละครับ แต่ว่ารอบสองมันออกมาเกิดนี่ครับผม มาเกิดอยู่เป็นแปน คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ คำเว้าคำจาอันใดที่มันบ่เหมาะสมบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้เนาะครับเนาะ ลูกอีสานพรานจำเป็น ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม สวัสดีครับ